ดีค่ะ ติ๊กนะคะ ขายที่ดินสวยราคาถูกที่สกลนครนะคะ ที่ดินหกไร่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกตารางวา บ้านสามห้องนอนสองห้องน้ำ ที่ดินเป็นโฉนดคุดแดงนะคะ ที่ดินอยู่ ที่บ้านบอน ตำบลห้วยยาง อำเภอเมืองสกลนครนะคะ ติ๊กจะขายในราคาหกล้านห้าแสนบาทค่ะ บ้านสามห้องนอนสองห้องน้ำ มีโซลาร์เซลล์ สำหรับใช้ในสวนด้วยนะคะ บรรยากาศมาให้ดูค่ะ อันนี้ผักหวานป่าเมื่อวานติ๊กมาเลาะใบมัน <laughs> อีกเดือนหนึ่งน่าจะแตกยอดอ่ะ ในสวนมี ไม้ผลไม้ยืนต้น ผักหวานป่ามะนาว ไม้ผลมีทั้งลิ้นจี่ลำไย ทุเรียนก็มีแต่ยังไม่ออก ผลนะคะ ทุเรียนมีห้าต้นค่ะ ขนุน น้อยนา มังคุด เงาะ อ่า อะไรนะ มะยงชิด แล้วก็ กระท้อนปุยฝ้าย ยังไงอ่ะ มีทุกอย่างอ่ะ แต่อย่างละต้นสองต้นนะ แต่ว่าลิ้นจี่กับลำไยลำไยเนี่ยมี อย่างละประมาณสิบต้นนะคะ พยุงยางนา ยางนานี่เห็ดละโงกออกแล้วนะคะ ใต้ต้นยางนามีเห็ดละโงก มีเห็ดปวก มีเห็ด ผึ้งหวานนะคะ ผักหวานป่าเริ่มแตกยอด ผักหวานป่าเยอะอยู่นะคะ อันนี้คือที่ติ๊กมาทำคือจะเลาะใบมันออก จะให้มันแตกยอด เพราะเวลาแตกอย่างนี้มันแตกไม่เยอะ เดี๋ยว เดี๋ยวรอ นี่ค่ะ พร้อมเก็บกินผลผลิตนะคะ มีทุกอย่าง วิวก็สวย ไฟฟ้าน้ำประปาอินเทอร์เน็ตนะคะ ผักหวานป่านี่ประมาณ สามสิบสี่สิบ ต้นนะ ไม่แน่ใจ นะคะ บรรยากาศตอนเช้าๆนะคะ วิวสวยๆมาฝาก วิวสวยๆมาฝาก บรรยากาศในสวน บรรยากาศดีมาก ตื่นเช้ามา ที่จริงว่าจะเลาะไปข้างล่าง เดินไม่สะดวกนะคะ อ่า ต่อให้ติ๊กใช้ไม้กันสั่น ติ๊กก็ มันก็สั่นอยู่ดีค่ะ เพราะว่าติ๊กได้รับบาดเจ็บ เจ็บหน้าอกนะคะ ถือกล้องถืออะไรนานๆ มันก็จะหลุดของมันไปมะละกอเริ่มสุกเยอะแล้ว บรรยากาศในสวน ตอนเช้าๆ บ้านสามห้องนอนสองห้องน้ำนะคะ ที่ดินหนึ่งร้อย เอ้ย หกไร่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกตารางวา ราคาหกล้านห้าแสนบาท เบอร์โทรศัพท์ของติ๊กนะคะ ศูนย์แปดเจ็ดหกสองหนึ่งเก้าแปดสามเก้า นะคะมะละกอก็หุ่นเหมือนเจ้าของเลย อ้วนๆสั้นๆ ป้อมๆกลมๆ <laughs> เริ่มเหลืองเริ่มมานี่แหละ เริ่มจะสุกเยอะละมาเลาะหาผักไปลวกจิ้ม ได้มะระขี้นก ได้มะระขี้นกได้อะไร ได้ผักบุ้ง มาหามะเขือก่อนตะไคร้ก็กำลังตั้งกอ ฝนก็หมดละ ทีนี้แหละตัวเองต้องรดน้ำอีก มะเขือ ลวกกินกับน้ำพริก โอ้แมงเจาะ แมงเจาะโอ้ย เป็นแมงหมดเลย จู่ๆใบมันก็ตายนะมะเขือ มันไม่ได้มีหนอนเจาะนะ มันเหี่ยวตาย ติ๊กก็ไม่รู้ว่าเป็นโรคอะไร แต่ในสวนนะปลอดสาร เพราะว่า ผักทุกอย่าง ติ๊กต้อง กินเองนะคะ ติ๊กจะไม่ใช้สารเคมี ในสวน เอาบรรยากาศตอนเช้าๆเลยนะคะเนี่ย หกโมงกว่า มาฝาก ค่ะ มีเพื่อนบ้านนะคะ เขตชุมชนนะคะ ไม่ได้ว่าอยู่ที่เปลี่ยวเลยนะคะ เขตชุมชนนะคะ โอ้ บักกะถิน กินกับส้มตำเนาะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวฉันจะมาจัดการเธอ <laughs> ฉันจะมาจัดการเธอ หน้าบ้านติ๊กนะคะ โอ้ ได้รับบาดเจ็บอยู่ รถล้มวันนั้น นะคะ ขออภัย ขออภัยนะคะ หน้าบ้านนะคะ ค่ะ สนใจติดต่อติ๊กมานะคะ ขอบคุณสำหรับ กำลังกำลังใจ ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ ขอบคุณสำหรับ ทุกคนที่กดไลค์กดแชร์ให้ติ๊กนะคะ โอ้ย <laughs> หอบมากเลย <laughs> เจ็บหน้าอกเสียงก็เลยหอบมากเลย ขอบคุณ จริงๆ ขอบคุณจากใจนะคะ ขอบคุณจากใจติ๊กจริงๆเลยนะคะ ก็อย่างที่ติ๊กบอกแหละ ติ๊กมาทำคลิปก็อยากขายที่นะคะ โทรศัพท์ติ๊กก็โทรศัพท์เก่าๆ หน้าจอก็แตกหมดแล้ว ภาพที่มัวๆนะคือหน้าจอแตกนะคะ คนแก่เนาะ เอ่อ ไม่ได้ทำหวัง ยอด อะไรเยอะแยะเลย หวังจะขายที่นะคะ ที่ทำคลิปหวังจะขายที่ของตัวเองนะคะ นอกจากเออที่ไปถ่ายที่อื่น ติ๊กก็ไม่ได้ได้อะไรนะคะ ติ๊กไปถ่ายให้เขา เขาบอกถ้าเขาได้ขายเขาก็ให้สามเปอร์เซ็นต์ ติ๊กก็เลยไปถ่ายให้ เพราะว่าไม่ไม่ไกลที่ติ๊กไปได้นะคะ ติ๊กถึงไป เอ่อทำไมคุณไม่ทำ ติ๊กไม่ได้ตั้งใจจะทำขนาดนั้นค่ะ ติ๊กไม่ได้มีอ่าอะไรขนาดนั้น อ่า ตัวเองก็ ตัวอ้วนๆไปไหนก็ลำบากนะคะ ทำคลิปก็เพราะว่าอยากขายที่นะคะ แต่ขอบคุณนะคะสำหรับเอ่อ ทุกคำที่เอ่อ คอมเมนต์เข้ามานะคะ อ่า ติ๊กอธิบาย เพราะว่าติ๊ก ติ๊กทำได้เท่านี้จริงๆนะคะ <laughs> ขอบคุณจริงๆค่ะ ที่ดูจน จนจบ ขอบคุณเพราะว่า ติ๊กเดิน ติ๊ก ใช้ไม้ ติ๊กมันก็สั่นนะคะ ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าอันนี้นะ เพราะว่ามือติ๊ก เอ่อ มือก็บวมนะคะ เท้าก็บวม มือก็บวม แล้วก็ พอมาได้รับบาดเจ็บอีก มันก็เลย เป็นอย่างที่เห็นนะคะ นะคะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ติ๊กค่ะ สวัสดีค่ะ